ได้ลุ้นนะ แบบนี้ เฮ้ย โอ้โห รถมาเลยครับคันแรก
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
สวัสดีผู้ชมผม Fix21 นะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Garena Undawn นะครับ ก็มีกิจกรรมอัปเดตเข้ามาใหม่เลยนะครับ ล่าสุดนี่ก็เป็นสมบัติจากโลกเก่านะครับ rare item เลยนะครับ ตอนนี้ก็มีอัปเดตเข้ามาครับ เป็นรถสปอร์ตสุดหรูนะครับ ออกแบบมาเท่เลยทีเดียวนะครับ ก็มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับ ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็ให้เรากดเข้ามาที่ร้านค้านะครับ ก็จะมีอัปเดตเข้ามาเป็น new update เลยนะครับ อันนี้เป็นสีแดงนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราไปดูอีก 3 สีนะครับ ก็ให้เรากดไปตรงคำว่าเสบียงนะครับ แล้วก็ไปสมบัติจากโลกเก่านะครับ ก็จะมี 3 สีนะครับ สีแดงนะครับก็จะเป็น Gem Red นะครับ ส่วนสีดำนะครับก็จะเป็น Black Electroplated นะครับ แล้วก็ส่วนอีกสีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น Glamour Pink นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปลองสุ่มกันนะครับท่านผู้ชมนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่านะครับ จะหมดทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มี RC อยู่ประมาณ 5,000 ครับตอนนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันดูนะครับ ได้ลุ้นนะ แบบนี้ เฮ้ย โอ้โห รถมาเลยครับคันแรกนะครับ สุดยอด ทีเดียวนะครับ 800 RC ครับทุกคน โอ้สุดยอด ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถจะสวยงามสักแค่ไหนนะครับนี่ครับก็จะเป็นรถนะครับที่เราเพิ่งสุ่มมาได้เมื่อกี้นะครับ โอ้โหแบบดูแบบสีจริงๆนี่แบบสวยมากเลยนะครับ ดูความเงานะครับของสีรถนะครับ แล้วก็ความหรูหรานะครับโอ้โหสีนี่แบบ กลมกลืนกันมากนะครับ ฟ้าแล้วก็ม่วงแล้วก็ ชมพูนะครับ ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับ สมบัติจากโลกเก่านะครับรถในตำนานนะครับคันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Fix21 นะครับ ก็สำหรับวันนี้ Fix21 ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย